สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องวันมากนะคะ วันนี้เราจะมาทำสมุดเล่มจิ๋ว ก็อุปกรณ์ก็มีแบบนี้ มีสีชมพูแล้วก็กรรไกรแล้วก็ดินสอนะคะ ตอนนี้ดินสออยู่กับน้องแล้วก็กระดาษ A4 ตอนนี้เรากำลังระบายสี เดี๋ยวเราค่อยบอกขั้นตอนนะคะ ตอนแรกเราตัดก่อนนะ เราค่อยไปแม็กแล้วก็จะมาระบายสีกัน โอเค ระบายเลย โดยใช้สีเหลืองนะคะ หรือว่าจะใช้สีอื่นก็ได้ ระบายเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวนึงนะ พอดีมองไม่เห็นเพราะระบายยังไม่เสร็จ <laughs> ก็ โทษนะ sorry ที่จริงตอนนี้ช่วงนี้เราต้องไปซื้อดอกไม้นะ แต่ว่า แม่ยังไม่ให้ตังค์ก็เลยยังไม่ไปซื้อ โอเค เรียบร้อย เราจะทำลายหนังสือโดยใช้มาร์คสีชมพูนะคะ เป็นรูปหัวใจหรือว่ารูปวงกลมก็ได้ แต่เราจะทำรูปวงกลม เพราะมันง่ายกว่า นี่นะ ก็สวยมากเลย โอเค เรียบร้อย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านในก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็จะเป็นแบบนี้ เราเอาไว้เขียนบรรยายของบาร์บี้นะ โอเค สมุดเล่มจิ๋วก็ทำแค่นี้นะคะ โดยใช้อุปกรณ์ไม่ยากเลย ก็ทำแค่นี้ น่ารักมาก ก็อาจจะแบนหน่อย แล้วก็อุปกรณ์กรรไกร แล้วก็กระดาษ A4 เท่านั้น สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย